อ่าข้อนี้นะคะเขาบอกว่าให้ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า จุด D และจุด E เป็นจุดบนด้าน เอ ซี และ เอ บี ที่ทำให้ ซี ดี กับ เอ อี เท่ากัน อันนี้พี่ไฮไลท์เป็นสีแดงไว้แล้วนะคะ ลากส่วนของเส้นตรง บี ดี ซี อี ตัดกันที่จุด X ขนาดของมุม บี เอ็กซ์ อี รวมกับขนาดของมุม บี เอ ซี เป็นเท่าไหร่ บี เอ ซี ก็เป็นมุมของ สามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่แล้วก็หกสิบ นี่ไม่ต้องคิดถูกไหม ทีนี้ถ้า เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มี เอ อี กับ ซี ดี เท่ากันแสดงว่า ด้าน เอ ดี กับด้าน บี อี ก็เท่ากันไปด้วย นะคะ แสดงว่า สามเหลี่ยม เอ บี เอ บี ดี เนี่ย กับสามเหลี่ยม บี อี ซี อ่ะน้องจะเห็นว่ามันมีด้าน เอ ดี เท่ากับด้าน บี อี คู่หนึ่ง มีมุม A กับมุม B เป็นหกสิบเท่ากันคู่หนึ่งนะคะ แล้วก็มี เอ บี กับ บี ซี เท่ากันเพราะว่าเป็นสามเออเป็นด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่า เราจะได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ดี จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี ซี อี นะคะ แบบอันนี้แบบด้านมุมด้านใช่ไหม ถ้าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแสดงว่ามุม เอ บี ดี ก็จะเท่ากับมุม บี ซี อี นะคะ แล้วก็มุมนี้ ถ้าสองมุมนี้เท่ากันแล้วก็ มุมฟ้ากับมุมเขียวก็จะรวมกันเป็นหกสิบ อันนี้ก็ฟ้ากับเขียวก็เป็นมุมเป็นรวมกันเป็นหกสิบเหมือนกันเพราะว่าเป็นมุมของมุมภายในด้านสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ เรารู้แล้วฟ้าบวกเขียวเป็นหกสิบ ฟ้าบวกเขียวก็คือมุมนี้ด้วยใช่ไหมนี่ก็หกสิบไปด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้คือ เป็นผลรวมของมุมนี้กับมุมนี้รวมกันนะ แสดงว่ามุม บี เอ็กซ์ อี ก็จะกลายเป็น หกสิบ นะรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบองศา